เฮ้ย นี่มันเวิร์ดที่เว้นชอบ
อะไรวะ
เวิร์ดสี่บาท
NaKaMa.
อ้าว จบเลย
คนดูถามว่าพี่เล่นคอมอะไรครับ อะไรนะ
คอมพิวเตอร์
หืม
คอมพิวเตอร์
แรงไหมครับ
แรงครับ
คอมพิวเตอร์หรอ
ใช่ครับ ไอเทมมันไม่เบสแต่เลยอะแต่ละตัว
ก็มีเคลอะ เคลไอเรีย แล้วก็เวลคอตอะเนี่ยนะเวลคอตที่มีล็อตอะ
คอร์ เออคือมันไม่เบสเว้ยของมันแบบ
นอกนั้นคือแบบ คือแบบ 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 คือแบบ
ใช่ใช่
คือแบบ ใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะ
ใช่
คุณโอเว่นคิดว่าใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
หมายถึงไอเทมไม่ดีหรอ
ใช่ใช่
หมายถึงว่าไอเทมไม่ดีหรอ
ใช่ใช่
สัส
อ๋อ
คนรู้ถามว่าทำไมเคนเป็นมินเนี่ยนครับ
เอ่อเพราะว่าเคนเป็นมินเนี่ยนครับ
ในโกเฮลว่ะ สุด
ผมจะไปไฮเปอร์รีโลเซเลสเชียล
สุดจัด คือชีวะจาก
ผมไม่เล่นแม่ง
ชีวะจักรกลมันต้องใส่ไอเทมใช่ป่ะถึงจะติด
สี่บาท
ถ้าพี่ใส่ในโกเฮลให้ลูเชียนจะติดป่ะ
ติดติดลองลอง
ติดบัฟ
ใช่
ผิดหวังนะ
ผมไม่เล่นนะสี่บาทผมขายทิ้ง
เดี๋ยวนี้เรียเขาให้ใส่ไอ้นี่กันแล้วอะลาพีวัดลาวิสเปอร์ ไปจอกออะ
ใช่ ต้องนอนวะ เฮ้ยเฮ้ย
คนดูบอกไม่หาครับ
ขอบคุณครับ
คุยกับใคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ นี่ไงเขาเอาจิงไปใส่กุนซูเลชเบส ก็ น่าจะดีที่สุดแล้วสำหรับในล็อต คงใส่ลาบาดอนก็คงแปลกๆใส่โมเรโลก็คงแปลกๆ
เป็นซูเปอร์ลีจ้า ขอบคุณครับ
เดี๋ยวมันไป บวกหลังๆสนุกไง
อ๋อ
เนี่ยผมสนุกมากเลยนะ
เอาวะ พี่ดูเลือดผมดิ
กูแพ้ไป สี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่ต่างกันแล้วทำไมเลือดกับผมกับพี่ห่างกันสิบเลยวะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ มิรอช้าครับ เดดเบดด้วยครับผมไม่ไหวแล้วผม ผมแพ้ผมแพ้แพ้เกินไป แพ้ขอบคุณครับอะไร
แหมขอบคุณครับ
คนดูถามว่าพี่ลงมาเก็บ item หรอครับ
ใช่ครับ
หมายถึงลงมาเก็บ item
โอ้ย
<laughs> เว้นยังไม่ชนะอีกเหรอขอหมัดได้เปล่าเอ้ยพี่ไม่เอาหมัดแล้วพี่เอาดาบ้พี่เอาดาบพี่ขอดาบกับเชนเวส
ชนะเลย ไม่ได ไม่ได้ไม่ได้ขอหมัดขอหมัด
เอาไปไปหมัดอะขอดาบขอดาบ พี่เว้นว่าพี่ได้ดาบปะ
ไม่ได้
I'm fast as fuck, boy.
มันจะไม่ได้ได้ยังไง เวลเจ็ดแล้วเหรอวะโคตรเร็ว ก็แผนเขาจะเล่นตัวไอ้นี่ก็ได้ตัวห้าบาทก็เลยรีบเวลเจ็ด
แล้ว item คืออะไรอ่ะ
ฮะ
อ่าไอตัวเนี้ย item ซิคืออะไรอ่ะ
เออวะน่าจะเก็บไว้ให้จริงปะ
อ่าใช่
<laughs> ตีเร็วอย่างวะซิกอะดูดิ นี่ไงมันตะย้อย ได้แล้วนักดาบสามสวย อือวายมาแล้วครับ เรียวหน้าตัวที่ห้าโอ้ขาดเอ็กโคนี่ว่างั้นอัพแข่งรอเวลเจ็ดเลย ปล่อยเรียวหน้าแม่งดาวเดียวไปนะจัง ชีวะจักรมันกี่คนหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนพอดีได้เลยด้วย ไอเลนมีดูดเลือดครับ โอ้ย
เออ
เว้นที่แพ้ที่หนึ่ง ทับหน้าสี่ตัว ตีไม่เข้าเลย ลูเชียนครับอัพเวลอัพเวลอัพเวล เราบีบเวลเจ็ดเพื่อที่จะ หาชีวะจากคนหกให้ไวที่สุดนะ ว่า buff มัน มันก็ยังดีอยู่อะเลือดเจ็ดร้อยกับพลังโจมตีเจ็ดสิบ แต่ข้อเสียคือเราต้องใส่ item ให้มัน
ใช่
อืออือ เดี๋ยวพี่อัพเวลอย่างเดียวเลยอัดเวลแปดเลย เพราะรู้สึกว่า unit พี่แม่งโอเคแล้วอะ ไม่โอเคที่หาไม่เจอ อืออืออะไรเนี่ยอือ อือกูแตกโอ้โห อีกนิดเดียวเว้นอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวชนะ
อีกนิดเดียวก็ขุดหลุมฝังกูได้เลย
อุ้ย
เฮ้ยเจอกันในรอบสี่ขีดสาม สามดาวกี่ตัวแล้ววะสองตัว แทงมันไอเรียโอ้ยติดไอเนี่ยฟิลล่าชาเลนเจอร์ปะเนี่ย
ใช่ใช่เดี๋ยวล่าสุด
แม่งลิฟโพสกันพอดีแล้วโดนติดตันหาเอ้ย โอ้ยโอ้ย ได้ทวยเทพ เราลืมคอมโบเวลเจ็ดทวยเทพไปได้อย่างไร อุ้ยเลียแทงแทงยับแทงเสียว่ะ นี่ตั้งแต่ใช้เนโกเฮลไปอ่ะพี่ก็ไม่เจอไอเลียเลยนะ
เออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเหรอ
เออ
เกินเกินเกินมีเทคนิคไงสอนสอนนะครับในไลฟ์ในไลฟ์ทีมถามมา
เออ เออดีๆแม่งไปฮะเดี๋ยวก็เจอเอง
<laughs> เชี่ยอะไรวะ คุณต้องบอกสาระว่าแบบเออดูด้วยว่ามีคนอื่นเล่นไหม
ผมไม่ได้ดูเลยตอนเนี้ยแค่ผมอยากเล่นผมก็ไม่ได้
ก็ไม่มีใครเล่นไงมึงเลยไหลไง ไม่มีใครเล่นเลย ฟิวล่าพี่ฟิวล่าพี่ขาดสามตัวมั้ง
หลอมหลอมไฟลุก แล้ว
ใส่ไอเทมชีวะจากกลเพื่อเพิ่มเลือดให้มัน พี่เจอใครวะไอเรียอยู่ไหนเนี่ยเออเออ เออเออเกฟสามดาวคืออะไรเนี่ย ไอคนที่หยิบจิงไปต้นเกมมันยังจิงหนึ่งดาวอยู่เลยวะ
เออ
โอ้แต่กูสู้ไม่เห็นได้เลย ออราเลียนโซมา ดีใจ มากๆเทรชมา ดีใจ สุดๆ ไม่ได้อะเว้น
ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
ใกล้ตายแล้วเนี่ยเหลือยี่สิบสองเนี่ย ไม่ต้องชงอะไรแล้ว
อีกนิดเดียว
โอ้ความเสี่ยงนี้นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมแบบ นี่คนนี้จริงสองดาวเนี่ย อุ้ยเอเรียมี จี เอ ปะเนี่ย นี่ไงมี จี เอ โอ๊ย โอ้สิบเอ็ดแล้ววะอุ้ยเอโค โอเค ครบ เอ็กโคอยู่ไหนเอาน้ำตาไป ครบตี้แล้วครบตี้แล้ว ชีวะจากกลผู้คุมมานาแล้วก็นักดาบ โคตรเหนื่อย แต่จริงๆเบสเบสหน่อยก็ เออเขาเรียกว่าอะไรวะ ต้องมีเคลอะ
เฮ้ยแพ้เราต้องฟ้าเปล่าวะ
เชี่ยแพ้อีกปะเนี่ย
ไม่ชนะวะ
วิโคตีอยู่ ปั๊บ
ก็มาก็มา
ปั๊บ ปั๊บ
ก็ ก็มาก็มา In my heart นี่แน่
อย่าเจอ อย่าเจอแค่ไอเว่นแค่นั้นเอง เฮ้ยเอ็กโคกูหยิบเลย กู กูจะเอาตรงดาว ขอเอ็กโคตรงดาวหน่อย อย่างน้อย damage จะได้หนักๆหน่อยเอ็กโคอ่ะ
โอ้ยแพ้เนี่ย
เออเอ็กโคไล่ตีเลงตัวป่ะ พี่เจอไซย่าสามดาวว่ะ ไม่
อืมปัก
ระเบิดระเบิด
ระเบิดเวลา
เดี๋ยวผมไปโค้ดออนไลน์ก่อน เมื่อกี้คุณแพ้ใครอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
ไม่ปกปักคนเดียวมันไม่ติดไอ้เว้น เออติดแล้ว
ไม่ใช่เมื่อกี้จะสลับไปเฉย
อ๋อ ไอ้นี่ได้ก่ออยู่ตรงกลาง เออ เมื่อกี้เอา
นี่ก็ได้เลยวะ
ใจแอนสเลให้แคทลีนนะเบสวิก เอามาทำไมว่าปกปัก
เนี่ย ใจแอน
อัพเวลแปด หาปกปักอีกคนไป ปกปักสี่แม่ง
ยากเกินยากเกิน
ฮะ อัพเวลแปดยากตรงไหนวะถามจริง
ดูตังค์
<laughs> ก็คุณสามดาวตั้งกี่ตัว คุณต้องหยุด reroll ได้แล้ว
เนี่ยก็ไม่ได้ดีแล้วแต่เมื่อกี้อัพเวลไงไม่มีตังค์
เออ อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้เพิ่งเวลเจ็ดอ่ะ
ใช่
<laughs> นี่ฟิลล่า challenger ไง ริปโพสถูกเวลา
เกาหัวเลยกู
เกาหัวที่ฟิลล่าเป็น challenger
ใช่
อะไรวะ อุ๊ย โชจินของดีเลย ในแชทบอกว่าพี่ไม่อยากขึ้น Diamond เหรอครับ
ไม่อยากครับ
กูหมายถึงกู
อ๋อ
งื้อ ผมทำเต็มที่แล้ว
ที่เขาที่เขาด่าผมวะที่เขาบอกว่าอีดอกว่าอยู่ไม่เจอเลยอ๋อ ตัวอยู่กูหมดเลย
<laughs> เฮ้ยเขาลัมเบิลสามดาวแล้วตีไปแก นัมเบิลสามแอนนี่สาม เว้นขาดตัวอะไรราคันอีกนิดหน่อย เชนอีกเชนอีกนิดหน่อย
เชนด้วย แต่อยากได้เสาสองดาวมากกว่า
ไหวยุ เออแต่เฉามันดาวเดียว แล้วฟิลล่าคืออะไรอ่ะ ฟิลล่า นักเวทอ่ะ
ใช่
ลิปโพสทีขี้ดุ้งอ่ะ
ทุกดาวทุกดาว
ว่าน่าสบาย ตีอะไรก็ได้ที่ไม่ล้วงสายยาสู้ได้หมด ฟิวฟิวอันนี้เคลสามดาวนี่หว่า นี่ไงโดนตัน นี่ไง นี่ไงเคลสามดาว
มามาเหอะมาเหอะมาเหอะ
นี่ไงเคลสามดาว เดี๋ยวผมไปดู Make in Field กับเคลสามดาวของใครชนะ
ไหนใครจะ ผมวะ
เหมือนเหมือน Make in Field จะชนะว่ะ นี่ อือ โอ้ยแพ้ว่ะ ฟอร์จูนแม่งเอาตีสองรอบติด
โอ้ยไม่ตาย
นาไลท์ถามว่า อันนี้ไลฟ์พี่โอเว่นเหรอครับ
ใช่ครับไลโอเว่นครับ
งื้อผมงื้อแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยสายาว่ะสายาว่ะโอ้
ความ อุ๊ย
เหลือแอสตัวเดียวว่ะเหลือแอสตัวเดียว
ชนะเฟียร่าโหด
นี่แน่ ซีซีล็อตถ่วงเวลา เออมา
ปังทำไมไม่เตะ
มา มาถ่วงเวลาเออเออเออ
อ่า
โกงจังวะ
เอานี่มันชนะผมอะ หรือว่ามันไม่ได้เจอผมวะ
เออว่ะ ไม่รู้พี่ไม่ได้ดูเหมือนกัน
อืม
นาไลถามว่าพี่โอเว่นโหดจังเลยครับ
เจ็บไปปะ ปกติครับปกติ
ปกติเล่นโหด
ปกติปกติเล่นกาก อะไรวะ
นาไลบอกพี่โอเว่นเสียงเบาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณยี่อะไรเพิ่มไมค์สิสัส
อ๋อ
สบายไหมสู้ไหวไหม
สบายสบาย
โอ้โห ลอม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 
ปัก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 
ลอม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  ไม่เจอเว้ย เฮ้ยเย็ดเค
ไง เทพรีโล นี่ไงนี่ดูจุดให้ดูด้วย
ไอ้สัสจุดให้ดูนี่คนตีนจริง ไม่ฟอร์จูนมันมีตั้งเก้าตัวตอนเนี้ยเพราะมันเหลือแค่สองตี
ก็มาเหอะ
เออดูสายา
ก็มาเหอะปัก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 ไม่รู้ต้องรอดู
ได้เมย์ใครเยอะสุดวะเนี่ย ได้เมย์ใครเยอะสุด
สายา
อุ้ยชนะเลย
ปกติปกติ
ทำไมโคตรเลยอะครับ
ปกติครับผมเทพลีโลครับ
แล้วทำไมกล้องกล้องโชว์มาอะไรเนี่ยอะไรนะอะไรสอง
แพทสองเลยครับ
อืมผมก็แพทเหมือนกัน
อืมคุณจะตกมาแพทสองแล้วนี่
<laughs> ครับโคไลตีเรียงตัวปะ ที่เจอสายาสามดาวว่ะ ไม่